เราก็ได้ฝึก ปฏิบัติกันมาด้วยความเพียร ด้วยความตั้งใจนะเราก็ได้ สติสัมปชัญญะสมาธิตามกำลังความเพียรกำลังศรัทธาตามกำลังบุญบารมีของเรานะ เมื่อได้บุญได้กุศลเราก็น้อมเอาบุญกุศลนะมาระลึกอีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้าลึกๆให้เกิดความอิ่มใจพอใจปลื้มใจว่าเราทำความดีได้ทำแล้ว และขอบคุณตัวเองที่ได้ทำความดี ในคราวครั้งนี้แล้วก็ อนุโมทนา กับความดีของตัวเองกับความเพียรของตัวเองเราจะได้มีกำลังใจในการทำความดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์สุขเพื่อประโยชน์แก่ความไม่ทุกข์แก่เราในโอกาสข้างหน้า ในการนึกถึงผู้มีพระคุณของเรานะให้พ่อแม่ของเราได้มีส่วนแห่งบุญนี้ให้ท่านจงรับรู้ อนุโมทนาในกุศลดีๆของเราเพื่อเป็นการตอบแทนหนี้บุญคุณของท่านแล้วก็อธิษฐานให้ท่านมีความสุขพ้นจากความทุกข์ และเราก็ตั้งจิตว่าเราจะทำความดีเพื่อท่านอยู่เรื่อยๆเพื่อตอบแทนหนี้บุญคุณของท่าน แผ่เมตตาร่วมกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดกะตังปุญญะพลัง ไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้เถิด ทุกๆชีวิตจงมีความสุข นะมีความสุขมีความพ้นทุกข์โดยความเอื้อเฟื้อของเราทั้งหลายนะ เอากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขออนุโมทนากับความดีความบุญกุศลของโยมนะขออนุโมทนาในความดีความเพียรความก้าวหน้าความพ้นทุกข์นะ สาธุสาธุ ไป